พี่เอกเล่นอะไรครับ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ ของเล่นใหม่ไอโอ๊ตป้ายยามาดิ <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
robocafe และ
และ Kyozaki ทอยครับผม
โอเค
ก็วันนี้เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
โอ
อุล้ตร้าแมน
ย
อุลตร้าแมน
บ้าง
เล่นมันอีกแล้ว
นี่เรื่องนี้คือเพิ่งฉาย
ล่าสุด
อุลตร้าแมนตัวล่าสุด
ใช่มี
อุลตร้าแมนอะไรนะ
อุลตร้าแมนเบลซา
พี่ดูล่าสุดอะไรรู้ป่ะ
เบลซ่าเบลซาอะไรอะ
<laughs> ไม่อยากบอกว่าไม่เอาดีกว่า
เกี๊ยวซ่า
เกียวซาไอ้ไม่ใช่
อุลตร้าแมนเกียวซ่า
อร่อยเลย
เบลซ่า
อร่อยเลย
นี่
ครับอ่ะเรามาดู
คืออุลตร้าแมน เมื่อก่อนมันมีอุปกรณ์
พี่จำได้ถึงตัวไหน
โอ้ย
80เลยอะเลโอ
พี่แค่ไอ้ 80เนี่ยที่ใหม่สุดแล้ว
จริงเหรอ ไอที่คุณครูใช่ไหม
80
แต่เคยเล่น fig ที่เป็นที่เคยกับพี่เอ๋ที่มัน Zero Zero One เอ้ยเซโร่อะไร
ซีโร่ซีโร่
ซีโร่
เป็นอุลตร้าแมนเซโร่แล้วมันจะมีเพื่อนปะ
ซีโร่ ลูกของเซเว่น
ลูกของเซเว่นแล้วก็จะมีเพื่อนที่เป็นไฟ
เพื่อน
อ่า
อารมณ์แบบรวมทีมเหมือนเป็น
อ๋อมูวี่ มูวี่มูวี่เออ
อเวนเจอร์อ่ะ
วี่อ่า
เออเออ เออเออ
เป็นทีม
บ้าซื้อ fig มายืนเป็นทีม
เป็นทีมเป็นทีม
อ๋อเป็นทีม
ตอนนี้ยังนอนกล่องอยู่
มิลาด
อ๋อเหรอนอนกล่องไปแล้วเรียบร้อยง่วง
มิลาด
<laughs> มีลาด
มีมิลาดไฟเยอร์
มีไอ้แจ็คอะไรนะ
อะไรแจ็ค
นั่นแหละ โอเค
อ่า
นั่นแหละ
อ๋อไอแจ็คคิลเลอร์
แต่ไอ้พวกอุปกรณ์แปลงอ่ะ ไม่เคย
มันแค่แว่นตอนนั้นมัน
ไม่เคยสัมผัส
เมื่อก่อนมีแค่อุลตร้า
เรื่องนั้นมีแค่แว่นแว่นกับข้อมือ
เซเว่นก็จะใส่แว่นปะ
อืม
ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีแหวน
มีแหวนม
มีคาถา
ี
มาเลย ของใหม่ๆมันจะเป็นยังไงวะมันก็น่าจะไล่มา
แคปซูล แคปซูลใช่ครับ
พยายามไล่มากับไรเดอร์หรือเปล่าเนี่ย
แล้วกล่องนี้
ของนี้
กล่องนี้มันเป็นของบันไดไชน่าทำออกมา มันก็เลยจะมีแบบมีการ์ดแถมมาให้
อ๋อถ้าของญี่ปุ่นไม่มี
มี เหรียญ ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแค่ไอตัวเหรียญนี้ ไม่มีการ์ดไม่มี
แต่ไม่มีการ์ด
soft ก็ไปซื้อแยกเอา
นี่ ซับนี่สวยนะ
เอ้า
ซับนี้เป็นอะไรพิเศษไหม
นี่ซื้องานนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ก็นั่นแต่สิผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไม
แล้วไปซื้อญี่ปุ่นทำไมเนี่ย
ไม่ผมยังงงอยู่ว่าทำไมญี่ปุ่นถึงให้เขาเรียกให้สิทธิ์คือมันเป็นบันไดเหมือนกัน
ก็ผลิต
ต้องบอกก่อนว่าบันไดไชน่ากับบันไดญี่ปุ่นอ่ะมันคือบันไดเหมือนกัน
เออ ก็บันไดว่าบริษัทเดียวกัน
แล้วก็คือญี่ปุ่นอ่ะให้ลิขสิทธิ์บันไดไชน่าในการผลิต แล้วหลังๆบันไดไชน่าก็จะมีการผลิตของออกมาโดยที่แบบมีความต่างด้วยกันนิดนึงว่า
อ๋อเหรอ ก็คือจะใส่ลูกเล่นเพื่อเป็นของเขา
ไม่ก็คือเนี่ยแถมอย่างเงี้ย
แถมเพิ่ม
อืม
แล้วผมก็เลยงงว่าเอ้าแล้วญี่ปุ่
อืม
ญี่ปุ่นจะยอมได้ไงเนาะ
นให้ทำแบบนี้ บางทีคนเขามีการซื้อข้ามประเทศกันใช่ไหม
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเขานะไม่เข้าใจ
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
หรือเป็นกุศโลบายว่าให้คน เลิกคิดคำว่า บันไดจีนบันไดญี่ปุ่น
อืม
หรอไม่รู้เหมือนกัน
คือไม่รู้วะ
อันนี้ก็ตอบยากเหมือนกัน
ใช่ไหม เออ
ทำไม soft ลงสี
เพราะถ้าคนสาย
ด้านเดียว
อ๋อ soft
สะสมก็ต้องอยากได้การ์ดนี้ถูกป่ะ
500 ก็อันนี้มันเป็นการที่เล่นกับตู้เกมบ้านเรามันไม่มีตู้เกมก็เล่น
อืม
อืม
ไม่ได้ครับแต่แล้วแต่
ตู้เกมก็มีอยู่แต่ที่ญี่ปุ่นแต่บันไดจีน
ใช่
ครับ
จีนก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ
อุลตร้าแมนอยากคุยภาษาจีน
แต่เนี่ยคือมันเป็น soft มันเป็น soft เลย soft ที่มันไม่ลงสีด้านหลังคือมันเป็น soft 500 เยนพี่มันเป็นตัวเล็ก
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นตัวแบบ
อ๋อ
อ๋อไอ้ soft 3.5 เน้น
เน้น เน้นเน้นเฉพาะ
เน้นด้านหน้าให้มายืนแบบ
ใช่
เออ
อืม
ประกอบฉาก
แต่เห็นสีสวยดีนะครับ
สีสวยเพราะว่าตัวนี้
อืมอืมอืม
เป็นตัวพิเศษปะ
ตัวไม่หมายถึงว่าตัวนี้อะสีมันลงตัวพอดีไง
อ๋อ
อืม
มันลงตัวพอดีมันก็เลยสวย
สีมันสวยดี
อ่า
ไม่ได้เห็นของเล่นแบบนี้นานละ
เนี่ยแล้วเรื่องเนี้ยคือปกติอะ
เออ อุลตร้าแมนอะไรนะ
มันก็จะเป็นตัวถือ
เกียวซ่า
เบล
เบลซ่า
เบลเบลซา
เบลซ่า
พี่เอกอะทำผมเนี้ย
เบล คือ
ผมใหม่อะบอกเกียวซ่าเกียวซ่าเนี่ย
มันอยู่ที่ว่าจะอ่านเป็นเบลซาหรือเบลเบลซ่าหรือเบลเซอร์อะไรเงี้ย
เบลซ่า
อ่
มันก็
เบลเซอ
า
จะมี
ร์
เบลเซอร์
เออ
อืม
อ่า
แล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีสายต่อ
นี่คือ
แต่รัดข้อมือป่ะ
ใส่ข้อมือ
อ๋อ
อืม
เอาไหมลองใส่ไหม
มันจะไม่เข็มขัดแล้วเนาะ
ไม่
มันจะเป็นแบบ
ไม่เป็น
ไม่ปกติอันนั้นปกติถ้าสมมติว่าถ้าเป็น
เลด เลดข้อมือ
มดแดงมันต้องเป็นเข็มขัด
อ่า
แต่ว่าพออุลตร้าแมนมันจะไม่มีแบบติดตรงไหนเลยเออ
ใส่ตัว
เออใช่
แล้วเนี่ยเขาก็เลยเอาไว้ติดข้อมือ
อ่า
เพราะปกติอุลตร้าแมนมันจะเป็นถือยกขึ้นแปลง
อ่าอ่า
เออเอาคา
ร่าง
อ่าหยิบมาหยิบมา
ตาแปลงร่าง หยิบมา
เออ
หยิบมาแล้วก็ชู
เอาไหมลองใส่ไหม
อ่ะพี่เอก
ลองดู
จัดเลย
อ่ะใส่ไหม
จัดเลยพี่เอก
ใส่ใส่หมายถึงใส่ถ่าน
ใส่ใส่ข้อมือ
เราต้องใส่ถ่าน
ใส่ข้อมือ
อ๋อเดี๋ยวใส่ถ่านก่อนตรงเนี้ย
ต้องใส่ถ่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใส่ถ่านตรงนี้จิ้มแล้วดันออก
อ๋อ
คือลังถ่านรุ่นใหม่ๆคือไม่มีสกรูแล้วเนาะ
ใช่จิ้มดันออก
เออ อืม
หึ
เขาพกวอกกี้ทอกกี้มา
พกวอล อ่า
กลัวรั่วไหน เนี่ยเราอยากเอาไปปุ๊บมา
อ๋อ
อ่ะใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดสวิตช์ตรงด้านนี้ ข้อมือเอาด้านไหน
ดูดูน่าสนุก
ได้ไหมได้สาม
ในเรื่อง
ด้านขวาดีกว่าพี่เอกเพราะว่ามันจะได้เข้ามาทางนี้
ได้ อ๋อด้านขวา ทำนาฬิกาไปละ
อ้าวเหรอ
ในเรื่องอ่ะจำไม่ได้ว่าใส่ด้านไหนแต่ไม่เป็นไรหรอกเราเอาที่เราถนัดดีกว่า
เราเอามาดู
อืม
อ่ะ โอเค ทีนี้
โอ้มีน้ำหนักเหมือนกัน
เออพี่ต้องอย่างนี้แหละให้คนดู
อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้อันนี้สวิตช์ป่ะ
แต่จริงๆอ่ะถ้าในหนังอ่ะมันจะขาเข้าตัวแบบนี้แล้วเสียบเข้าแต่ว่าพอเรารีวิวอ่ะอาจจะต้องกลับด้าน
อ๋อ
กลับไปอีกด้านหนึ่งขอโทษโอเคโชว์อันนี้ก่อนโชว์ตัวไฟก่อนโชว์ไฟ
อ๋ออ๋อเรา พี่เอกเปิดสวิตช์
เนี่ยเปิดแล้วเห็นปะไฟ
อ๋อ อ่า
ก็ เนี่ยครับมันก็จะมีเสียงนักแสดงอ่ะวนอยู่แค่ประมาณนี้นิดนึง
เออ
นิดนึง นั่นแหละวนมาละอ่ะ
อ่าสิ
ก็คือจะใช้ stone ในการแปลงร่างนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
เสียบเข้าไปตรงนี้
อ๋อเขาเรียกสโตน
โตน
ใช่หิ
อ๋อ
หิน
นอุลตร้าแมน
หิน
หิน
ก็
อ๋อ
เท่มาก
เราเกริ่นไหมก็คือจริงๆมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องมันยังไม่จบเนาะก็มันจะเป็นเกี่ยวกับว่า
อืม
มีหน่วยพิทักษ์โลก
อือฮึ
ตอนแรกมันยังไม่เป็นหน่วยหรอกแต่ว่าเหมือนประมาณว่า
อืม
เขาเรียกอะไรสัตว์ประหลาดออกมาเริ่มออกมาแล้วก็มีเขาจัดตั้งมา
อ่า
อืม
โดยที่พระเอกก็ไปเป็นหัวหน้าหน่วย
อ๋อปกติจะเป็นลูกจ๊อกอันนี้เป็นหัวหน้า
แต่ว่าไอเนี่ย ใช่อันนี้เป็นหัวหน้าเลย
อ๋อ
แล้วก็ไอเนี่ยมาได้ไงยังไม่เฉลย
ยังไม่อ๋อ
อ๋อเหรอ
คือแต่ว่าตอนล่าสุดหรือตอนไม่กี่ตอนเนี่ยมันก็เหมือนมีแวบๆมาแล้วว่าแบบมันทำไมมันถึงไอ้นี่นิดนึงแต่มันยังไม่
มาได้
อ๋อ
บอกหมด
ยังไงอ๋
อ๋อ
ว่าไอเนี่ยมันมาได้ไงไอนี่มายังไง
อยังไม่จบยังไม่จบ อ่า
แย้มแย้มมา
เป็นอุลตร้าแมนได้ยังไงใช่
คืออยู่ๆมาแปลงร่างได้เลย
อืม
ตอนที่สู้อยู่ตอนแรกคืออยู่ดีก็แบบมาให้แปลงร่างเลยแล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
บังคับแปลงร่างด้วยนะ
อ๋
อ๋อเหรอโอ้โห
เอ อ
อบังคับได้
เนี่ย
สโตน
ใช่ครับก็ stone
สโตน
แล้วใส่เข้าไปตรงนี้นะครับตรงสีแดงๆเนี่ยแต่ทีนี้มันจะมีร่องตรงเนี้ยสไลด์
อ่า
ด้านหลังอ่ะเพื่อ
อ๋อคือมันจะมีลูกศรเนาะ
ใช่ใส่เข้าไปมันก็จะใส่
เป็นลูกศรเอาลูกศรจิ้มเข้าไป
มันก็จะแบบไม่ได้ใส่ยังไงก็ได้นะมันต้องให้แบบพอดีร่องอย่างเงี้ยแล้วใส่เข้าไป
เออ
อื
ปุ๊บอันนี้เปิดมาฮะ
ม
อ่า
หน้าเปิดมา แล้วหลังจากนั้นก็
เออ
อันนี้ standby
เป็นโหมด standby
แล้วก็แปลงร่างก็กด
นี่โอ้โห
อืม
เนี่ยสวยเนาะ
พี่เอกไปศึกษาท่าแรงมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยมีท่าเนี่ย มันก็จะเป็นข้อมือมันก็จะมีอะไรให้เล่นหน่อย
เท่นะเท่นะ
เนี่ยมันก็จะมีเป็นหน้าอกมัน
ไม่
ถ้ากดก็
เป็นหน้าอกมัน
อ๋อตรงนี้ก็จะ
เหมือนเป็นสีหน้าอกมันไม่ใช่เหมือนเป็นสีหน้าอกมัน
ไปอยู่ที่หน้าอก อ๋อ
ลายเห็นป่ะลายมันเหมือนเป็นตัวของมันนะสีของมัน
อืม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  เฮ้ยแต่ปกติอุลตร้าแมนพอแปลงเสร็จไอตัวแปลงนี่มันจะหายไปถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
ส่วนม
รวม
ใช่ไหมแต่ถ้าไรเดอร์มันจะยังอยู่ใน
ากจะหาย
มันจะอยู่ใน
เข็มขัด
ยังอยู่เข็มขัดเพราะว่ามัน
เข็มขัด
แต่ถ้าอุลตร้าแมนแปลงเสร็จจะหาย
ใส่
หาย
อ่า
ไอขบวนการก็
มันจะไปฉายเหมือนเป็นคนอยู่
อะไรแปลงเสร็จมันก็หายเหมือนกันถูกไหม
ไม่อยู่อยู่
ข้างใน
อยู่ไหม
อยู่ข้างในนั้น
อยู่
อ๋อ
แต่ขบวนการจะอยู่เป็นข้อมือ
อยู่ไหม
อยู่
อย่างนี้ไง
อยู่บนข้อมืออยู่
บางทีก็ใส่เหรียญบ้างอะไร
เออ
อ่
บ้าง
แต่ไอเนี้ยไม่อยู่
า จะหาย
อันนี้หาย
ส่วนมากจะหาย
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของร่างอุลตร้าแมน
ใช่
เนี่ยก็จะมีเนี่ยมีเสียง
มีเสียง
เนี่ยมีไม้ตายมี
นี่ใกล้ๆไหม
กดค้าง
เนี่ยไอเหรียญ stone มันจะมีไอสามเหลี่ยมเนี่ยคือเป็นตัวบอกว่า
ไม่อยู่ไหนอ๋อ
ก็เป็น ส่วนที่จิ้มเข้า
ใช่มันจะเป็นเหมือนเป็นอ่านเหมือน
อืม เนี่ย
ค่าของมัน
มันมีไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยคือเป็นอันที่จิ้มเข้าไป
อืม อืมใช่ เนี่ยไม้ตายมั้ง
อืม
จะมีเสียงไม้ตายอยู่
ผมมีไม้ตายด้วย
แต่ไม้ตายเนี้ยปกติอุลตร้าแมนเขาปล่อยแสงใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันทางทำหอกมา
เฮ้ยท่านี้เฮ้ยท่านี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขารู้หมดแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อรู้หมด
ตรงไหน
อ๋อใช่ใช่เคยเห็นที่มันดึงเป็นหอกขึ้นมา
เออโอ้แน่
เออ อันนี้แล้วก็ปลา
ออกเลยเหรอ
หอกเลย
เออ
เออดีดี
เป็นแท่งแสงแท่งแสง
มันเหมือนแล้วความเรียวของหนังมันจะเป็นแบบโหมดโทนแบบโทนแบบเขาเรียกอะไรโทนแบบ
อ๋อ
เรียวๆหน่อย
อ่าอ่า
ดิบๆทุบ
เออ
อ่าอ่า
ทุบกระทืบ
อ่า
ก็ มันก็จะได้ความแบบสนุกไปในอีกแบบหนึ่ง
แล้วเหรียญพวกนี้มันมีเยอะไหมของอุลตร้าแมน
ไม่มีในเรื่องมีแค่อันเดียว
มีแค่อันเดียว
แล้วก็มีตอนละ
แต่เขาก็ทำมาอย่างอันเนี้ยเป็นเหรียญอีกอันหนึ่ง
ไม่ เหมือนเขาทำ
มันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นอุลตร้าแมนตัวนี้เป็นอุลตร้าแมนZ
แล้วเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปถูกไหม
เสียงมันจะเปลี่ยนใช่แล้วก็ไอ้ตรงหน้าจอแสดงผลก็จะเปลี่ยน
อ๋อ อ่าเดี๋ยวลองใส่ดู
ลองใส่ดูปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวลองดู เนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะเห็นปะจะมีเสียงเห็นปะ
เดี๋ยวเพิ่งกด อ๋อ
เป็นอุลตร้าแมน Z
เป็นเสียงอีกอุลตร้าแมนหนึ่ง
ที่เราขายไปเมื่อกี้อุลตร้าแมน Z เมื่อกี้
อ่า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 
แล้วก็กดเข้าไป เดี๋ยวดูหน้าจอสังเกตหน้าจอดีๆ
อ๋อ
เห็นว่าเสียงก็เปลี่ยน
อ๋อมันก็ ลูกเล่นอะไรเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยหน้าจอเนี่ยเห็นไหมหน้าจอสีเปลี่ยน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นเหมือนคล้ายๆหน้าอกอุลตร้าแมน
ผมรู้ละ
Z เนี่ยเป็นรูป Z เนี่ย
อ่าฮะอ่า
ต้องรอ
แล้ว
อ่าอ่าอ่าเห็นละ
เรายิ่งเปลี่ยน stone อ่ะเสียงก็เปลี่ยนสีก็เปลี่ยน
แสดงว่ามันก็จะมี stone ขายออกมา
ใช่ใช่แต่ว่าในเรื่องไม่ได้ใช้ทั้งหมดที่ขาย
อ่าแต่เป็นลูกเล่นที่ขายข้างนอก
ใช่ใช่ก็คือเหมือนในตัวลูกเล่นนี้เองเหมือนเล่นเล่นอุลตร้าแมนตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ผมรู้ละต้องให้มัน เวลาเราใส่หรือทำอะไรเงี้ยต้องรอให้มัน
ดี เซโร่
อยู่ใน standby mode แล้วเราค่อยกด
อ่าแล้วมันก็จะเป็นโหมด
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะเป็น
พี่เอกดูลูกศร ใช่ไม่ใช่ลูกศรลูกศร
อืม อ๋อเนี่ยใช่
เนี่ยลูกศร
อืม
แล้วก็จิ้ม นี่
ต้องใจเย็นๆนิดนึง
ใช่ จะได้อรรถรสหมด
เนี่ยเขาเป็น Z
อืมนี่จะเป็นแซด
เนี่ย
ก็
standby mode ละ
อืม
งั้นในกล่องนี้
ก็จะมีให้มาสามเหรียญ
ก็ มาครบๆเลยเนาะ ให้มาสามเหรียญ
แล้วก็จะมีเหรียญในนั้นด้วย
ก็คือเบรเซอร์
ก็ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นแคมเปญ
แซดแล้วก็แคมเปญตัวนี้คือเซโร่
ใช่แต่ว่าเสียงมันจะอ่าน
ดูแล้วเป็นเซโร่แล้วเสียงเป็นยังไงไม่รู้
ลองไหมล่ะ
หลุยจะดีเหรอ
ก็ โหเรามาขนาดนี้แล้ว
หน้านี้
จะดีเหรอ
การมันทำอะไรไม่ได้เอาไหม
การทำอะไรไม่ได้
พี่เอกจะดีเหรอ
จะดีเหรอ
เนี่ย
จะดีเหรอ
ปึ๊บเนี่ยโถมาขนาดนี้แล้ว
จะดีเหรอโอ้
โถมาขนาดนี้แล้ว
จะดีเหรอนี่นะครับวิธีถอ
เอาวะพี่เอกรีบกดออก
ดก็คือจะ กดที่ตรงนี้มันจะมีสลักกดออก
พี่เอกจะดีเหรอ
นี่บอกเขาอยากรู้แล้วเสียงอะไร
แล้วก็เก็บไว้
อ่ะ
อันนี้แกะสดเลยนะเนี่ย
เป็นเซโร่
แต่ว่ามันเป็นมันน่าจะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้
อ๋อโอเค เออลองไปเสียงไง เป็นเสียงเซโร่บ่นเลยไม่รู้
เออเป็นเสียงเซโร่บนแล้ว
แล้วก็ลองกด
พี่เอกแปลงร่าง
อ๋อเป็น new gen ก็จะมีเสียงอุลตร้าแมน
อืมอืม
ตั้งแต่กิงกะอะไรยาวไป
โอ้ยมัน ลูกเล่นหน้าจอเยอะมากเลย
ก็เปลี่ยนไปตาม
กดพี่เอกกด อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อย มันเป็นเสียงพูดเนาะ
มาลอง
ต้องเอาเหรียญออกก่อน
ลองอีกรอบนึง
อืม อันนี้ง่ายเนาะมีปุ่มเดียว
ใช่มีนิดหน่อย
ไม่เครียดเนาะ พี่เอก
ไม่เยอะ
เราไม่ต้องมานั่ง combination
เนี่ยเสียงสีมันเปลี่ยน
อืม คือเหมือนไอ้หน้าจอเนี่ยมันจะล้อไปตาม ไอ้ Stone Key ตัวนี้แหละ
รหัส
ถูกไหม
ใช่ครับ
รหัสด้านหลัง
เออ
มาประมาณนี้
มันจะเป็นสล็อต อันนี้ความสนุกของมัน ตอนที่มันขึ้นน่ะตอนที่สัมผัสนะครับตอนที่รอมันขึ้น
อ่า
standby mode นะครับมันพูดแล้วมันก็รอ
มันจะมีเสียง
standby mode เดือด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 
แล้วรอเรากดแปลงร่าง
แล้วรอแล้วก็กด แล้วเราก็
แล้วก็
อ๋อ
ก็โอเคใช่ไหมก็ฟินระดับหนึ่งถึงจะรุ่นเล่นมันจะแบบไม่ได้เยอะอะไรมาก
อ่าใช่ครับใช่ใช่ อ่าอ่า อือหือ
อืม
ใช่ไหม
อือหือไม่มันคนละอารมณ์กับ
คือ
อืมอืม
ก็ทำมา แบบ เด็กเล่นด้วยอะเนาะ
อืม
ลูกเล่นเยอะมากคือ
อืม
อืม
อย่างที่เรารีวิวก่อนหน้าพวก CM อ่ะ
อ๋อ CM ใช่ไหม
อ่า
มันสำหรับนักสะสมไง
อืมอืม
ใช่ไหม เด็กอาจจะเล่นด้วยแต่
และไม่หมด
คือมันต้องมานั่งเรียนรู้ฟังก์ชันเยอะ
และไม่ครบ
อืม
ใช่ใช่มี
อืม
อันนี้ถ้าเด็กกดหลายอันอาจจะมึนนะ
ฟังก์ชัน อันนี้ก็สบายสบาย อ่า สบายสบายก็ชอบ
ก็เล่นง่ายๆแค่เปลี่ยน
ใน
ไม่คิดอะไร
เหรียญไปได้เลยกดปุ๊บเปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเสียงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
อืมก็ปั๊ม
แต่ชอบหน้าจอเนี่ยมันดูแบบ
อืม
มันไม่มันเป็น
สีสันเยอะดีไง LED สีสันสวยไง
LED ใช่ป่ะมันรู้สึกว่าคุ้มนะมันแบบเฮ้ยมัน
ครับ
คือมันเห็นเด่นก็ตรงนี้แหละหน้าจอสวย
อืม
ก็ดูคุ้มดี
อืมอืม
ดูคุ้มดูคุ้ม
อืมอืมใช่ครับ
อืม
ก็ฟินไป
สนุก อ่าสนุกดีครับสนุกดี
ก็สนุกดีเรามีอุลตร้าแมนบ้างเนาะช่องเนี้ยเดี๋ยว
เออใช่
ใช่ครับ
หาอุลตร้าแมนตัวถัดๆไปมาเล่นบ้าง
อ่าเอาอุลตร้าแมนเซเว่นได้ไหม
อ่า อุลตร้าแมนเซเว่น
มีนะคุณ
ไม่มีเหรอ
รีเบก้าผมมี
ไม่มีจริง
<laughs>
เอาแล้วอาทิตย์หน้า
อย่าอย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่า
อาทิตย์หน้า
ท้าใครไม่ทราบ
เอา
ท้าเจ้า
ท้า
แล้ว
พ่อ
Kyozaki
อุปกรณ์แปลง Kyozaki เนี่ยโอ้
เคียวกิ
เอาอีกแล้วเอา
โห
อืม
อีกแล้ว
เออ
ถามมาเอามีนี่
โอ้สนุกดี
มีเหรอโอ้เครียดเลยกูต้องแปลงหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ที่บ้านนี่ เดี๋ยวใส่แว่นเลยนะ ใส่แว่นนะ
โอเคโอเค
ได้
ครับ
ก็
ครับผม
นี่นะครับความสนุกสนาน
อืม
เราอย่าเรียกว่ารีวิวเนาะที่เราพยายามบอก
อืม
เราเรียก
เรา
อืม
ว่ามันเล่น
มาเล่นให้ดูดีกว่ามาเล่น
ครับ
อืม
สนุกสนานว่า
อ่า
เฮ้ยมัน
ผู้ใหญ่
เรา
ก็
ก็เล่น
เล่นอะไร
ผู้หญิงก็เล่นได้มัน
ได้สนุก
ใช่
เด็กก็เล่น
ก็ไม่มีอะไรหรอก
บางที
ดี
บางทีเราไม่รู้ว่า
เออ
กล่องนี้เล่นยังไง
แล้วหลายๆครั้งที่ถ่ายคลิปไปถ่ายเสร็จกูต้องไปหาวิดีโอดูอ่ะพี่โอ๊ตมึงทำกูเหนื่อยอ่ะ
แล้ว ดู
เอ้าหาดูไม่ถาม
ล็อกรถนอน
ใช่
ล่ะ ทำไมไม่ถามล่ะ
เขาแอบ
เออ
เขาแอบ
อ๋อหมายถึงว่าก่อนจะมาทำใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่เล่นเสร็จเนี่ย ตอนไหนวะ
อ๋อ
ไอ้ปีศาจแมงมุมหาเหว
อ๋อมันคืออะไร
อ่า
อะไรวะเนี่ยเสียง
อ๋อ
ไอ้แบ็กซันเนี่ย
อ๋อ
อ๋อตอนนี้เลยที่แม่งฆ่าปีศาจแมงมุมฆ่า
อ๋อ
อ๋อ
ปีศาจแมงป่องอะไรเงี้ย
เอาไปดูขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ไม่เอาเรื่องอยู่นะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้อยาก
ไปนั่งตามไปนั่งตาม
ไม่เอา
แต่ดูแบบกอเหมือนที่โอ๊ตบอก <laughs> กูดูนานไม่ได้เหนื่อย
อืม เหนื่อยเครียดเครียด
เครียด
เครียด
เนื้อเรื่องมันแบบเครียด
อ่าในเรื่องมัน dark
เครียดเครียดเครียดอยู่มัน dark มันก็จะมีความแบบ เฮ้ย
ครับ
ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
โทรศัพท์มา
Subscribe กันให้ด้วยนะครับที่ช่อง
robocafe ครับ
และเคียวสกิทอยนะคร
โอเคคัรับสวัสดีคร
บสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ับ